พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
คนหนึ่งก็โยมจำชื่อไม่ได้ละเอียดจอหอมไม่โยมอะไร ดูสิ ปวดหนอปวดหนอ มันปวดศีรษะเหลือเกิน ปวดมากที่โยมอ่อนโยมอ่อนหรือโยมหอม ชื่ออะไรจำไม่ได้ละเอียดมันนานมาก นะ นะ โยมอะไรนะ ที่ไปยิงเขาตายนะ ไปยิงเขานะ อย่าลืมนะ มันน่ากรรมฐานก็ไม่ใหญ่นี่นานแล้ว เนี่ยตามาสอนโยมนี่มาตั้งแต่เป็นสาวสาวรุ่น40นี่ปาจะ80แล้วนะ แล้วองค์นี้จะไม่จะแค่ไหนแก่แล้วเนี่ย แก่มากเลย แต่แก่แค่ไหนก็ไม่ทราบต้องพูดกัน นี่ขอฝากญาติโยมวันนี้โยมจำได้ แกลืมไปแล้ว โยมคนนี้ลืมหมด ลืมตนที่ไปยิงเข้ามาถึงกับความตาย ตอนเป็นเด็กวัดก็ช่าง อำเภอพรหมบุรีสิงห์บุรีเนี่ย เด็กวัดสมัยก่อนต้องเรียนหนังสือถึงบวชเลยเนี่ย ถ้าโรงเรียนไม่มี ต้องเรียนกับพระเจ้าตา เรียนกับหลวงพี่หลวงตาตามวัด นี่อย่างนี้ แล้วไปยิงเขาที่ไหนล่ะ ไปยิงที่โรงเรียน ใครจ้างเด็ก เฒ่าแก่ก็จ้างเด็กวัดไปยิงมาที่วัด ไอ้โรงยาฝิ่นมาสมัยก่อนเนี่ยเขายังไม่เลิก ตามตลาดจะมีโรงยาฝิ่นขาย มาเลิกตอนไหนใครรู้มั้ยใครตอบได้ ยาฝิ่นนี่มาเลิกตอนสมัยไหน นะ เลิกไม่ให้มีเลย นะ ไม่ใช่ปฏิวัติเขาบอกให้เลิก ขายยงคาสิ เคยขายยาฝิ่นไหม เคย ถึงรู้ว่าจอมพลสฤษดิ์ เนี่ยสมัยนั้น ใช้ปืน คาบศิลา ใช้เงินกลมลูกเดียว เนี่ยโยมเนี่ย เป็นเด็กวัด อยู่วัดเรียนหนังสือวัด ว่ายน้ำไป แล้วก็ไอ้คนนั้นกำลังกินยาฝิ่นกำลังนวดอยู่กลางคืน แหวกเข้าไปปืนจ่อเข้านี่เลยโป้ง ไม่รู้ว่าใครยิง จนบัดนี้ แล้วก็มาเป็นลูกศิษย์วัดแล้วก็ออกจากวัดไปนะไปทำมากินก็ลืมไปแล้วว่าตนที่ไปฆ่าเขา ตนไปฆ่าเขามานี่มีเวรมีกรรมติดตัวมาเนี่ยทำกรรมฐานให้มันรู้อย่างนี้สิ ให้มันรู้ขึ้นมาบ้าง แต่เราไม่ได้ฆ่าใครก็คงไม่เข้าใจ ก็คงไม่มีกรรมติดต่อไปนะก็ฝากไว้ โยมนี่ก็มา ก็แก่แล้วตอนนั้นน่ะ70 กว่ามั้ง ได้ไหม ตอนที่มานั่งกรรมฐานตัว70แล้วแต่คนนี้อันนี้นะ70 กว่าแล้ว ตอนไปยิงอายุ17 18ไปเด็กวัด ลองดูบ้างที่สักโอ้ยโอ้ยโอ้ยกินยาไปบอกโยม ปวดหนอปวดหนอปวดหนอกำหนดไป ได้วาระเวลาที่ผ่านมา มันก็เกิดขึ้นดับวูบ นิมิตมาเนี่ย มากราบเรียนสอบอารมณ์ให้ทราบ บอกว่าพ่อ ผมนึกได้เนี่ย ไปยิงเขาที่โรงยาฝิ่น เขาแต่เขาขาฆ่าเลยฆ่าไอ้โคตรฝิ่นนี่มันมาลักเล็กโมยไปเขาก็เลยจ้างเด็กวัดไปฆ่า ยิงตายโรงยาฝิ่นนี่ก็บอกได้อยู่ที่ไหนอยู่ที่วัดเตย วัดเตยมีโรงยาฝิ่น แต่โยมไม่จะอยู่สิงห์บุรีคงไม่รู้หรอกวัดเตยอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ โรงยาฝิ่น นี่แหละเป็นเวรกรรมเดือนเนี่ยหน้าทะลุนี่แหละเราเนี่ย เลยระเบิดออกมา เลยโยมแผ่เมตตาก็แผ่ไปเวรกรรมก็อโหสิเพราะตอนนั้นเป็นก็ดูนะเกิน ปวดรวดร้าวทรมานเหมือนอย่างไปยิงเข้ามาฉะนั้น นี่ออกชัดเจนอะ จะเอาตรงไหนเป็นหลัก เลยโยมอโหสิกรรมขอที่ส่งกุศล ในสุดเขาก็กลับไปบ้านก็ประกอบอาชีพการงานทำไร่ทำสวนอยู่เย็นเป็นสุขพอสมควร แล้วตอนแก่เวรกรรมอโหสิ ที่เขามีอย่างเช่นองคุลิมานโจร จะไปฆ่าคนเนี่ยต้อง999จะไม่พอผ่านจะไปฆ่าแม่แล้ว แต่แล้วพระพุทธเจ้าไปยันเขาไว้ไปโปรดกลับมาเป็นพระอรหันต์ เวรกรรมก็ตามสนอง โดนไปบิณฑบาตโดนขว้างหัวล้างข้างแตกหมดเลยใช่ไหมเนี่ยนี่เป็นพระแล้วก็ต้องโดนเวรกรรม ไม่ผิดเราจะพ้นเวรพ้นกรรมไปไม่ได้หรอก ต้องประสบเคราะห์กรรมที่ได้ทำไว้ เพราะฝ่ายญาติโยมมาทุกที่นี่ประสบมาเยอะจดไว้เลย เลยทีนี้โยมนี่ก็แก่มาก อายุนั้นก็80 กว่าถึงทำการกิริยา สบายมากตายมีการรู้ตัวตั้งสติไว้ได้สอนลูกหลานแล้วก็ทำการกิริยาตายไป นี่นักกรรมฐานต้องทำอย่างนี้ไม่ใช่โวยวายโวยวายปวดเมื่อย แล้วก็ทนไม่ได้แล้วก็เสียสติขาดเหตุผลตายไปนรก ตายไปนรกเลย
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง